อุปกรณ์ทั้ง 3 ชิ้นที่อยู่ตรงหน้าผมนะครับ เรียกว่าเป็น gadget ใหม่ของสายกาแฟครับ วันนี้จะมา review ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ว่าเจ้า gadget ของสายกาแฟทั้ง 3 ชิ้นนี้เนี่ยมีประโยชน์ในการใช้งานยังไง เรียกว่าถ้ามีทั้ง 3 ชิ้นนี้นะครับ ครบตอบโจทย์เลยครับ อร่อยกับบอยสวัสดีครับ วันนี้กลับมา review อุปกรณ์กาแฟกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมมีอุปกรณ์ทั้ง 3 ชิ้นที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับ 1 กล่องใหญ่ๆ กับ 2 กล่องเล็กนี้นะครับ เป็นอุปกรณ์กาแฟยี่ห้อ gano ครับ ซึ่งทั้ง 3 ชิ้นนี้นะครับเรียกว่ามีหน้าที่การทำงานแตกต่างกันครับ อยู่ที่ว่าใครจะชอบแบบไหนหรือว่าจัดเป็นเซตแบบนี้เลยก็ได้นะครับทำให้เราสามารถมีกาแฟดื่มได้หลากหลาย เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละกล่องแต่ละชิ้นเป็นยังไงแล้วก็มีอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มจากกล่องใหญ่นี้ก่อนเลยแล้วกันนะ เพื่อนๆก็อาจจะเห็นจาก intro ไปบางส่วนแล้วนะครับ แล้วก็จาก short video ที่ผมทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับ กล่องนี้เรียกว่าเป็น gano All-in-one นะครับ ซึ่งเมื่อเราแกะกล่องออกมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นเป็นกระเป๋าแบบนี้นะครับ ภายในก็จะมีตัวเครื่องนะครับ แล้วก็อุปกรณ์มาให้ครบในใบนี้เลย เรียกว่าถ้าใครเป็นสายเดินทางนะ ก็สามารถพกไปไหนมาไหนได้สะดวกนะ กระเป๋าก็มีขนาดกระทัดรัดนะครับ ไม่ใหญ่นะ ก็มีน้ำหนักพอสมควร แต่ว่าถือพกพาได้สะดวกนะครับ อันนี้เป็น gano All-in-one นะ ส่วนชิ้นนี้นะครับ รองลงมา ชิ้นนี้ก็จะย่อมลงมานิดนึงนะครับ ก็คือ gano Espresso Maker ครับ ชื่อเขาก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็น Espresso Maker เดี๋ยวเราจะมา review ทีละชิ้นนะครับ ว่าแต่ละชิ้นเนี่ยมันทำงานยังไง หน้าตาเป็นยังไง แล้วก็ตอบโจทย์การทำกาแฟรูปแบบไหนบ้างนะ มาดูกล่องสุดท้ายกันครับ กล่องสุดท้ายนี้นะครับ ก็จะเป็นที่ steam ฟองนมแบบพกพานะครับ ดูเล็กๆกระทัดรัดนะครับ ตัวนี้จะไม่มีกระเป๋ามาให้นะ แต่ก็จะเป็นตัวอุปกรณ์มาให้แบบนี้เลยนะครับ เห็นเล็กๆแบบนี้นะ ก็สามารถ steam โฟมนมได้เนียนนุ่มนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขามีการทำงานยังไงนะทีนี้เรามาดู gano All-in-one กันก่อนนะครับ ว่าเขาจะมีหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ เปิดกระเป๋าออกมานะครับ ก็จะมีคู่มือมาให้นะครับ แล้วก็มีตัวนี้ มีสายชาร์จมาให้ 1 ชุดนะครับ แสดงว่าตัวเครื่องนี้สามารถชาร์จไฟได้นะ ก็มีวงแหวนที่ให้มาเอาไว้รองนะครับ เวลาที่เราตักเมล็ดกาแฟใส่ตัวบดเนี่ย ก็จะทำให้ทำงานง่ายแล้วก็ไม่หกเลอะเทอะนะครับ อีก 1 ชิ้นก็คือเป็นช้อนสำหรับตักกาแฟนะครับ แล้วก็มีแปรงมาให้ไว้ทำความสะอาดนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกัน ตัวเครื่องที่ผมได้มาตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นสี Penny นะครับรุ่นนี้เขามี2สีก็คือสี Penny กับสี Ebony นะครับ Penny ก็จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะครับน้ำตาลทองทองนะแล้วก็ส่วน Ebony เนี่ยก็จะเป็นสีดำซึ่งเจ้า Gano All-in-one Coffee Machine ตัวนี้นะครับมีน้ำหนักประมาณ990 กรัมนะครับซึ่งน่าจะยังไม่รวมตัวฐานก็ดูหน้าตานะครับหน้าตาโดยรวมคือดูหรูหรานะครับด้วยสีของเขาด้วยดีไซน์เนี่ยถือว่าออกแบบมาได้ดีทีเดียวก็วัสดุเนี่ยเป็นสแตนเลสนะมีความคงทนนะครับงานประกอบเนี่ยคือดูแน่นหนานะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวฐานนะครับสำหรับรองเดี๋ยวเรามาแกะออกมาดูทีละชิ้นแล้วกันนะ ส่วนสเปคต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ตรงด้านข้างนี้แล้วกันนะว่าเขาใช้กำลังไฟยังไงแล้วก็มีคุณสมบัติยังไงบ้างนะครับทีนี้เรามาดูส่วนประกอบทีละชิ้นแล้วกันอันนี้ก็จะเป็นฝาสำหรับปิดด้านบนนะครับปิดตัวเครื่องเวลาที่เราใส่น้ำร้อนลงไปแล้วนะอันนี้ก็จากการที่ผมได้ลองใช้งานมาแล้วนะครับ ได้ลองใช้งานได้ลองสกัดกาแฟอันนี้เป็นขาตั้งนะครับเป็นแท่นสำหรับวาง เวลาเก็บนะครับก็จะเก็บตามลำดับแบบนี้นะทำให้เราสามารถเก็บลงกระเป๋าได้นะครับเพราะว่าเขาดีไซน์มาได้แบบลงตัวมากๆไม่เปลืองพื้นที่ตัวนี้ก็เป็นถ้วยสำหรับใส่ผงกาแฟนะครับเป็น shower screen ตรงนี้ด้วยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นถ้วยสำหรับใส่กาแฟเวลาที่เราเดินทางนะครับก็ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าเราสามารถใช้ตัวนี้แทนแก้วกาแฟได้เลยนะเป็นวัสดุพลาสติกนะครับชิ้นด้านล่างนี้นะครับบิดออกมาแบบนี้ ครับตัวนี้เป็นที่บดกาแฟที่เขาชื่อว่า All in One เนี่ยก็คือสามารถทั้งบดกาแฟแล้วก็สกัดกาแฟได้ในเครื่องเครื่องเดียวนะครับรวมถึงการต้มน้ำร้อนด้วยเครื่องนี้ไม่ต้องใช้น้ำร้อนนะครับสามารถเติมน้ำในอุณหภูมิปกติได้เลยเครื่องก็จะมีหม้อต้มแล้วก็ทำความร้อนได้ในตัวเองนะแล้วก็ไม่ต้องเสียบปลั๊กนะครับใช้ตัวแบตเตอรี่ชาร์จไฟได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูขั้นตอนการทำงานกันนะครับว่าเขาจะทำงานยังไงใส่กาแฟแล้วก็สกัดกาแฟออกมาในรูปแบบไหนนะครับซึ่งตัวบดตัวนี้เขาสามารถปรับระดับได้10ระดับตั้งแต่ละเอียดที่สุดจนถึงหยาบนะครับในเบอร์บดที่ละเอียดที่สุดเนี่ยที่ผมได้ลองทำเนี่ยมันจะไม่ได้ละเอียดเท่ากับเอสเปรสโซ่ส่วนบดหยาบเนี่ยก็จะประมาณกาแฟฟิลเตอร์ทั่วไปก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าลักษณะของกาแฟที่ได้ออกมาเนี่ยจะเป็นแบบไหนแต่บอกเลยว่า all in one เนี่ยก็ feel คล้ายๆกับกาแฟฟิลเตอร์นะครับก็ไม่ได้เข้มข้นเท่ากับเอสเปรสโซ่นะมาเดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันครับ ก่อนที่จะไปทดสอบการทำกาแฟนะครับ ให้เพื่อนๆดูตัวบดนะครับ เครื่องบดเนี่ยเขาสามารถปรับได้ 10 ระดับ แต่ว่าทีนี้เราต้องประกอบเข้าไปกับตัวเครื่องซะก่อนนะ เขาถึงจะล็อกแล้วก็สามารถปรับเบอร์บดได้ เอาละ นี่ประกอบเข้าไปปุ๊บ การหมุนเบอร์บดของเครื่องนี้ เนี่ย ถ้าเราบิดตามเข็มนาฬิกามาจนสุดนะก็จะเป็นการตั้งเซตแบบ set zero นะครับ แล้วเราบดทวนเข็มนาฬิกา ซึ่งตัวเลขที่เขาให้มาเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ได้ตรงกับเบอร์บดที่มีนะ เราจะต้อง ทำเหมือนกับคล้ายๆเครื่องบดมือทั่วไปนะที่เราจะต้องคลิกแล้วนับคลิกเอานะครับ คลิกกลับมาที่0ก่อน set zero ก่อนแล้วถึงจะนับไปทีละคลิกนะครับ ซึ่งการมี 10 คลิกเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะในการนับนะครับ ก็เริ่มต้นจาก 1 คลิกนะครับนี่ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ระดับ นะครับ แล้วก็ เราอยากได้บทหยาบบทละเอียดแค่ไหนก็นับเอานะ เราจะมาเริ่มต้นที่0ใหม่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเซตสัก 5 คลิกแล้วกัน มาที่ 5 คลิกเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็ ปลดออกมาจากตัวเครื่องนะครับ ใส่เมล็ดกาแฟลงไป โดยที่ นี่ เราจะต้องใส่ตัววงแหวนตัวนี้เข้าไป รองก่อนนะครับทำให้เราสามารถตักกาแฟลงไปในตัวที่บดได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็กาแฟก็จะไม่ไปตกตามร่องที่มันอยู่ข้างๆตรงนี้ นะครับ นี้ใช้ราวบริเวณขั้วกลางนะครับ จาก หอมนัวเจ้าเดิมนะโฆษณาให้เขาหน่อยแล้วกัน นะครับ ก็ตักลงไปแบบนี้2 ช้อนนะครับเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำวงแหวนออกนะแล้วก็ประกอบเจ้าที่บดเข้าไปกับตัวเครื่องได้เลย แล้วก็ล็อกแบบนี้นะครับ พอประกอบเครื่องบดเข้าไปแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เรานำมาวางบนฐานแล้วนำตัวฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับ ตัวกระบอกใส่ผงกาแฟเนี่ย มาติดตั้งเข้าไป นี่นะครับ พอประกอบเข้าไปเรียบร้อยนะครับ มันก็จะสนิทก็ไม่สามารถขยับไปมาได้นะ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็นำถ้วยกรองมาวางตวงรอได้เลย ประกอบเข้าไปเรียบร้อยแบบนี้นะครับ ก็เตรียมพร้อมในการสกัดกาแฟได้เลยนะ เราก็เตรียมน้ำมาใส่ตรงกระบอกด้านบนนี้ได้เลย ตัวที่บรรจุน้ำด้านบนนี้นะครับ ก็จะเป็นสแตนเลส304 นะ บรรจุได้สูงสุด 150 ml ขึ้นอยู่กับว่าเราจะ ใช้ปริมาณน้ำในการสกัดกาแฟมากน้อยแค่ไหน อันนี้ผมเติมน้ำแบบอุณหภูมิปกติเลยนะ เติมมาที่ขีดแม็กซ์สูงสุดนะครับ แล้วก็ ปิดฝาได้เลย นะทีนี้ตรงนี้นะครับหันให้เพื่อนๆดูนิดนึง กด1ครั้งนะครับ ก็จะเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็จะเห็นสถานะของแบตเตอรี่ 2 ครั้ง ก็จะเป็นการสกัดกาแฟแบบที่ไม่ใช้น้ำร้อนนะครับ แล้วก็ 3 ครั้งก็เป็นการสกัดกาแฟแบบใช้น้ำร้อนนะครับ เดี๋ยวเรามากดดูนะ 1 ครั้งนะครับ 2 ครั้งและ 3 ครั้งนะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์รูปถ้วย แล้วก็มีน้ำร้อนแบบนี้ เครื่องก็จะเริ่มทำการบดกาแฟนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ใช้เวลาไม่นานนะ พอบดกาแฟเสร็จเครื่องก็จะเริ่มต้มน้ำนะครับ ผมชอบจังหวะตอนที่เครื่องบดกาแฟมากนั่งอยู่ตรงเนี้ย ก็ได้กลิ่นหอมของกาแฟที่บดใหม่นะ แล้วก็ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ง่ายดีเติมน้ำเข้าไปกดปุ่มรอให้เครื่องทำงานนะครับ ตอนนี้เครื่องก็กำลังต้มน้ำ นะ เดี๋ยวรอเครื่องทำความร้อนเสร็จเรียบร้อยนะครับ เขาก็จะสกัดกาแฟออกมาให้เราได้ดื่มกันง่ายแบบนี้เลยนะครับ เขาถึงเรียกว่าเป็นเครื่องแบบ all in one นะครับ พกพาไปไหนมาไหนได้สะดวก เดี๋ยวเรารอกันครับ ตอนนี้เครื่องก็ขึ้น 5 ขีดแล้วนะครับ ก็ใกล้ละใกล้ความเป็นจริงแล้วครับ จับดูกระบอกด้านบนตรงนี้นะ ก็รู้สึกเริ่มมีความอุ่นๆขึ้นมาละ ใกล้แล้วครับที่จะได้กาแฟหอมๆ 1 แก้วมาดื่มกัน เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับกาแฟที่ได้มาจากเจ้าเครื่อง Gano All-in-one ตัวนี้นะ นึกว่าดีเลยทีเดียวนะครับ ก็เราสามารถเลือกปริมาณน้ำที่เราต้องการนะครับ กับเบอร์บดให้สัมพันธ์กับผงกาแฟเนาะอย่างที่เราทราบกันนะครับ ว่าถ้าเรายิ่งบดกาแฟให้ละเอียดเท่าไหร่นะครับ ความเข้มก็จะมีมากขึ้น ใช้ปริมาณของน้ำน้อยลงก็จะให้ความเข้มข้นของกาแฟที่มากขึ้น อย่างแก้วนี้นะครับที่ผมบอกว่าผมบดประมาณเบอร์ 5 นะครับ ก็กลางๆนะ แล้วก็ใช้น้ำเต็มแม็กซ์เลยก็คือ 150 นะครับ รสชาติที่ได้รับ ก็จะเหมือนที่เราดื่มกาแฟดริปเลย ทีนี้มาพูดถึงเรื่องข้อเสียกันบ้างดีกว่าจากที่ผมได้ลองใช้งานจริงๆนะครับผ่านมาประมาณ 1 เดือนแล้วนะเจ้าเครื่องนี้เนี่ย สะดวกจริงมีเครื่องบดในตัวเรียกว่าไม่ต้องพกอุปกรณ์หลายชิ้นมีกระเป๋าใบเดียวมีเซตนี้เซตเดียวก็สามารถทำกาแฟได้คือถ้าเราใช้น้ำอุณหภูมิห้องอุณหภูมิปกติเนี่ยอย่างที่ผมใช้ให้เพื่อนๆดูเมื่อสักครู่นะครับจะค่อนข้างใช้เวลานานมากเลยทีเดียวว่าไม่ต่ำกว่า 5 นาทีอันนี้ไม่ได้แบบลองจับเวลาจริงๆจังๆนะแต่ในความรู้สึกแล้วก็ระยะเวลาที่เราได้ลองรอคอยจริงๆเนี่ยผมว่าไม่ต่ำกว่า 5 นาทีแล้วก็ระยะเวลาตอนที่สกัดกาแฟเนี่ยผมเข้าใจว่าเขาใช้ การค่อยๆหยดน้ำลงมานะครับจากที่เพื่อนๆเห็นคลิปเมื่อสักครู่นี้นะครับน้ำก็จะลงมาช้าๆระยะเวลาในการสกัดกาแฟเนี่ยก็ค่อนข้างนานนะถ้าเราเติมน้ำแม็กซ์สุดที่ 150 ml เนี่ยอย่างที่ดูเมื่อสักครู่นะครับผมว่าการสกัดกาแฟก็ไม่ต่ำกว่า 1 นาทีนะครับฉะนั้น process ทั้งหมดทั้งมวลในการใช้งานเนี่ยผมว่าก็ถ้ารวมต้มน้ำด้วยนะรวมต้มน้ำรวม บดรวมสกัดรวมทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยกาแฟแก้วหนึ่งเนี่ยเราน่าจะต้องรอแบบร่วมๆ10 นาทีนะครับอันนี้คือข้อเสียอย่างหนึ่งของเจ้าเครื่องตัวนี้นะ
ซึ่งส่วนตัวผมมองว่าถ้าเราเข้าใจข้อจำกัดตรงนี้แล้วนะครับในการทำกาแฟเนี่ยเราก็สามารถใช้น้ำร้อนเติมเข้าไปได้เลยก็จะทำให้เราสามารถประหยัดเวลาในการทำงานได้มากขึ้น
นอกนั้นเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างสะดวกแล้วก็ตอบโจทย์ในการทำงานไม่ต้อง มาตวงกาแฟด้วยอย่างที่ช้อนเขามีให้เนี่ยเราก็ตัก2ช้อนพอดีพอดีนะครับถ้าเราตักมากกว่านี้เนี่ยก็จะทำให้กาแฟล้นนะหรือจากที่ผมทดลองดูเนี่ยอย่างเบอร์บดที่ละเอียดที่สุดแล้วถ้าเราใส่กาแฟเยอะไปเนี่ย น้ำจะไม่ค่อยออกนะครับแล้วก็รสชาติกาแฟก็จะแบบออกขมๆเฝื่อนๆนะครับผมก็ไม่ค่อยแนะนำแล้วกัน เบอร์ละเอียดสุดเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นแบบใช้กับกาแฟคั่วอ่อนน่าจะค่อนข้างโอเคอันนี้ผมยังไม่ได้ลองจริงจังนะครับแต่ว่าใช้กับกาแฟคั่วกลางเนี่ยเบอร์ละเอียดสุดเนี่ยไม่ work เท่าไหร่นะครับผมลองปรับมาที่เบอร์5นะก็อันเนี้ยโอเคแต่ถ้าต้องการความเข้มข้นของกาแฟให้มากกว่านี้นะครับก็ปรับให้ละเอียดสักเบอร์4นะครับสำหรับกาแฟคั่วกลางอันนี้ที่ผมลองนะแล้วก็ลดปริมาณน้ำลงสักเหลือสัก100 ml ก็จะโอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ต่อไปกันสำหรับ gano Espresso Maker ครับ เรามาดู gano Espresso Maker กันบ้างครับเจ้ากระเป๋าใบเล็กใบนี้นะครับแกะออกมากัน นี่นะครับ ในกล่องนะครับก็จะมีสายชาร์จนะครับ มีช้อนสำหรับตักกาแฟแล้วก็มีตัวเครื่องมาให้แบบนี้นะ ซึ่ง gano Espresso Maker รุ่นนี้นะครับเขามี 2 สีก็คือสีขาวและสีดำ ตัวด้านบนก็จะคล้ายๆ All in One นะครับ ฝาด้านบนเนี่ยดึงออกมา ตัวแท้งบรรจุน้ำของรุ่นนี้นะครับก็จุสูงสุดได้ 80 ml นะครับ อย่างที่บอกว่าเขาเหมาะกับการสกัดเอสเพรสโซ่นะครับ หน้าจอที่ควบคุมการทำงานตรงนี้นะครับ ก็เหมือนกับทาง เครื่อง All in One นะก็คือมีตัวปุ่มกดนะครับ แล้วก็หน้าจอดิจิตอลแสดงขั้นตอนการทำงานนะครับในการสกัดกาแฟนะทีนี้มาดูส่วนประกอบต่างๆกันบ้างนะครับ มีฝา มีตัวแท้งน้ำนะครับเป็นสแตนเลสเกรด304 ส่วนสเปคอื่นๆนะครับผมขึ้นไว้ให้ด้านข้างนี้นะนี่อีกจุดหนึ่งนะครับในเรื่องของสเปคเนี่ยต้องบอกว่าทั้ง 2 ตัวนี้นะครับเราสามารถนำขึ้นเครื่องบินได้นะครับ เพราะว่าอย่างตัว gano Espresso Maker ตัวนี้เขาจะเป็นแบตเตอรี่ขนาด 2,500 มิลลิแอมนะครับคูณ 3 นะก็สามารถนำขึ้นเครื่องได้เรามาดูส่วนประกอบของตัวเครื่องกันบ้างนะครับแน่นอนว่า ตรงฐานด้านล่างสุดที่ถอดออกมานี้ก็จะเป็นถ้วยสำหรับใส่กาแฟได้ แล้ว ส่วนตรงนี้ก็เป็นกระบอกสำหรับใส่กาแฟ แล้วก็ยังสามารถใส่แคปซูลได้ด้วยเช่นเดียวกัน และ ชิ้นนี้นะครับชิ้นเล็กๆนี้นะก็คือ นี่ครับเราสามารถบรรจุผงกาแฟเข้าไปในนี้ได้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นตัว shower screen ซึ่งตัวบาสเกตตรงนี้นะครับที่สามารถใส่ทั้งผงกาแฟ แล้วก็บรรจุแคปซูลได้นะครับ ลักษณะของแคปซูลก็คือ Nespresso ครับ ตัวนี้นะครับก็คือเรียกว่าเป็นเครื่องชงที่เรียบง่ายนะครับ ไม่ซับซ้อนนะก็จะดูง่ายกว่าเจ้าตัว All in One นะด้วยความที่เขาไม่ได้มีเครื่องบดในตัวนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์อะไรที่อยู่กับตัวเครื่องเนี่ยไม่ได้เยอะ เวลาที่เราจะสกัดกาแฟนะครับ ก็ แค่นำตัวนี้ออกมา แล้วก็แยกกันเอาไว้ก่อนนะแบบนี้ แล้วก็ ตัวนี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นมี shower screen ก็จะเป็นตัวบาสเกตสำหรับใส่ผงกาแฟแล้วก็ตัวแคปซูลนะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะลองให้เป็นแบบแคปซูลก็แล้วกันนะครับ ส่วนผงกาแฟนะครับเราสามารถบดละเอียดในระดับของเอสเปรสโซ่ได้เลยนะ จริงๆมันก็คือเครื่องเอสเปรสโซ่ย่อมๆนั่นแหละ แต่ว่า ข้อจำกัดนิดนึงของเครื่องตัวนี้นะครับ ก็คือเขาสามารถบรรจุผงกาแฟได้แค่ประมาณ 6-7 กรัมเท่านั้นเองนะครับ maximum คือ 7 กรัมจากที่ผมได้ลองใช้งานจริงๆ ซึ่งปริมาณกาแฟ 6-7 กรัมเนี่ยมันก็คือปริมาณกาแฟของ แคปซูล 1 แคปซูลนั่นเอง ฉะนั้นเครื่องนี้โดยส่วนใหญ่นะครับผมจะใช้งานกับแคปซูลซะมากกว่า เรียกว่าเป็นแบบพกพาแล้วก็อยากดื่มกาแฟแบบเข้มข้น แต่ว่าปริมาณไม่ได้เยอะมาก ก็จะใช้เจ้า gano Espresso Maker ตัวนี้นี่เวลาที่เราใส่แคปซูลลงไปนะครับ ให้เรา นำด้าน ก้นของแคปซูล ใส่ลงไปแบบนี้ แล้วเราก็ค่อยๆดันลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดตัว shower screen ตัวนี้นะครับ ปิดลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นำไปใส่กระบอกอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ ไขเข้าไปกับตัวเครื่องที่ฐานของตัวเครื่องแบบนี้ แล้วก็นำไปวางที่ถ้วยได้เลย เดี๋ยวเราจะเติมน้ำลงไปนะครับ ผมขออนุญาตใช้เป็นน้ำร้อนที่ต้มแล้วแล้วกันนะครับ เพื่อความรวดเร็วในการทำงาน ให้เครื่องเริ่มทำงานนะครับ 1 2 และ3นะครับ ก็ให้ขึ้นเป็นรูปไอน้ำแบบนี้ ตอนนี้ไอน้ำขึ้น 5 ขีดแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าเครื่องก็ใกล้จะพร้อมในการทำงาน
โดยส่วนตัวแล้วผมว่า Gano Espresso Maker ตัวนี้สกัดกาแฟแคปซูลได้ดีและสะดวกมากกว่า ลักษณะของน้ำกาแฟที่ได้เนี่ยก็ค่อนข้างเข้มข้นไม่ต่างจากเครื่องสกัดกาแฟแคปซูลตัวใหญ่เลยครับ ใครที่ชอบกาแฟแคปซูลอยู่แล้วผมว่าตัวนี้ง่ายสะดวกในการพกพา ซึ่งถ้าเราจะใช้ผงกาแฟบดก็ทำได้เช่นเดียวกัน เพียงแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลามากขึ้น และขั้นตอนในการล้างก็อาจจะยุ่งยากแล้วก็เสียเวลาครับ ส่วน Gano Milk Bubbler หรือว่าที่ทำฟองนมก็เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ทำมาเติมเต็มสายโฮมคาเฟ่มีชิ้นส่วนเพียงแค่ 3 ชิ้นเท่านั้นเองก็คือส่วนฐานหรือว่าตัวเครื่อง ส่วนชิ้นที่ 2 ก็เป็นสปริงสำหรับตีฟองนม ซึ่งทั้ง 2 ส่วนนี้ก็สามารถยึดติดกันด้วยแรงแม่เหล็ก ส่วนชิ้นที่ 3 ก็คือถ้วยสำหรับใส่นม ขนาดและรูปทรงก็คือแบบเดียวกันกับที่ใส่กาแฟทั้ง 2 เครื่องชง เวลาจะใช้งานก็แค่หย่อนสปริงลงไปในถ้วย แล้ววางตัวถ้วยลงไปบนฐาน ตัวสปริงก็จะยึดติดด้วยแรงแม่เหล็กแบบนี้ เวลาใช้งานก็แค่เทนมลงไปในปริมาณที่เราต้องการ จากนั้นก็เพียงแค่กดสวิตช์ที่อยู่บริเวณฐาน เครื่องก็จะเริ่มทำงานใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาทีเราก็ได้ฟองนมนุ่มๆ แบบง่ายมากๆ ซึ่งถ้าใครจะดื่มเป็นกาแฟร้อนเนี่ยเราก็ต้องอุ่นนมมาก่อน ซึ่งตัวเครื่องก็จะทนความร้อนได้ประมาณ 55 องศา ส่วนใครที่จะทำโฟมนมเย็นแนะนำว่าให้แช่นมให้เย็นจัดๆ ซึ่งก็จะได้โฟมนมที่หนาและเนียนขึ้น แต่ด้วยความที่เขาออกแบบมาให้ตัวเครื่องมีขนาดเล็กกระทัดรัด รอบหมุนของสปริงก็เลยไม่แรงเท่าที่ควร ตัวโฟมนมที่เราได้เนี่ยก็ไม่ฟูและแน่นเท่ากับที่เราใช้ก้านตีฟองนมทั่วไป อย่างที่บอกครับสายโฮมคาเฟ่ก็อาจจะโอเค เพราะเขาเน้นให้ทำงานง่าย ส่วนใครที่เป็นแนวจริงจังก็อาจจะไม่ถูกใจเท่าไหร่นัก
และนี่ก็คืออุปกรณ์กาแฟของ gano ทั้งหมดทั้ง 3 ชิ้นนะครับที่นำมา review ให้เพื่อนๆได้ชมกัน ก็ถือว่าเป็นข้อมูลในการตัดสินใจแล้วกันนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยสามารถเข้าไปดูที่เพจของ gano Thailand แล้วก็ช่องทางออนไลน์ Official ต่างๆ ได้เลยนะครับ ส่วนลิงก์ผมก็แปะไว้ให้ที่ด้านล่างเรียบร้อยแล้ว พร้อมทั้งรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ทั้ง 3 ตัวครับถือว่าเป็น gadget กาแฟแบรนด์น้องใหม่นะครับ อีกหนึ่งแบรนด์ที่สะดวกในการทำงานในการพกพาเหมาะกับสายโฮมคาเฟ่อย่างบรรยากาศตอนนี้นะครับ ก็จิบกาแฟชิลๆอยู่ในสวนหลังบ้านนะครับ ก็อยู่กับอุปกรณ์ของ gano ที่พกพาไปได้ง่าย วันนี้อร่อยกับบอยลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ